สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะวันนี้มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ
วันนี้พี่อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเผือกหอมนมเหนียวนะคะ เป็นสูตร หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ทำครั้งเดียวขายยาวๆกันเลยค่ะ ต้นทุนต่ำทำง่ายขายคล่องค่ะ
ก่อนจะไปชมวิธีการทำพี่อิ๋วฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปและไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆค่ะ
สำหรับผงเผือกหอมนมเหนียวนะคะ พี่อิ๋วสั่งมาจากเพจชาเหนียวหวานใจเพจหลักค่ะ ซึ่งในเพจเขาก็จะมีผงชาเหนียวหลากหลายรสชาติมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเข้าไปชมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจชาเหนียวหวานใจเพจหลักนะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีผงชาเหนียวหวานใจรสเผือกหอมนะคะ หนึ่งถุงหกร้อยกรัมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำร้อน สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร และน้ำตาลทราย สามร้อยกรัมนะคะ สำหรับอุปกรณ์ค่ะ ก็จะมีชามหรือกะละมังหรือภาชนะนะคะ สำหรับใส่ผสมค่ะ แล้วก็ตะกร้อมือแบบนี้นะคะ สำหรับตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีที่ตีไฟฟ้าแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็จะช่วยทุ่นแรงให้เราได้ตีนมเหนียวได้ง่ายและเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะทำออกมาแล้วก็จะได้ชาเหนียวอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พี่อิ๋วก็จะเทน้ำร้อนที่ สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ลงไปในชามผสมเลยค่ะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นก็จะคนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ หลังจากน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำผงชาเหนียวเผือกหอมนะคะ มาเทใส่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อิ๋วเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ผงชาเหนียวเผือกหอมค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆและประหยัดต้นทุนมากๆนะคะ เราเทผงชาเหนียวเผือกหอมลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ระหว่างที่เทผงชาเหนียวลงไปนะคะ ก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เขาผสมเข้ากันค่ะ เราก็จะผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ในส่วนของแห้งและน้ำนะคะ เพื่อให้เขาเหลวเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ สูตรนี้ต้นทุนต่ำมากเพราะเราใช้ส่วนผสมแค่นี้เองค่ะ ก็คือผงชาเหนียวนะคะ น้ำร้อนและน้ำตาลค่ะ ผงชาเหนียวหวานใจนะคะ จะใช้วัตถุดิบก็คือผงชาเหนียวน้ำร้อนและน้ำตาลแค่นั้นนะคะ ไม่ใส่นมข้นหวาน ไม่ใส่แบะแซค่ะ ทำให้ต้นทุนต่ำมากๆนะคะ เวลานำไปขายต่อก็ขายง่ายกำไรงามค่ะเพื่อนๆ หลังจากส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ พี่อิ๋วก็จะใช้ตัวช่วยเป็นที่ตีไฟฟ้านะคะ ช่วยตีเพื่อล่นระยะเวลาในการตีให้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ให้ชาเหนียวเหนียวเร็วขึ้นนะคะ ก็ตีวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พี่อิ๋วใช้ความเร็วต่ำสุดนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาในการตีไม่นานนะคะ เขาก็เริ่มเนียนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญต้นทุนก็ต่ำด้วยค่ะเพื่อนๆกับชาเหนียวหวานใจนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้ในเพจชาเหนียวหวานใจเพจหลักได้เลยค่ะ นี่ค่ะฟูขึ้นมาแล้วนะคะ เหนียวเหนียวสวยๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ หอมกลิ่นเผือกหอมมากๆค่ะ นี่ค่ะ มาดูความเหนียวความฟูของเขานะคะ ความเนียนของเขาค่ะ กับชาเหนียวหวานใจนะคะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยาก ที่สำคัญต้นทุนต่ำขายง่ายกำไรดีแน่นอนค่ะ หลังจากตีจนเหนียวได้ที่แล้วนะคะ พี่อิ๋วก็จะนำมาเทใส่เหยือกค่ะ สูตรนี้นะคะทำออกมาแล้วจะได้ชาเหนียวอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปขายได้ยาวๆเลยค่ะ เนื้อเหนียวเนียนสวยน่าทานมากๆนะคะ และกลิ่นเผือกหอมก็หอมมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเข้มข้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้ช้อนกวาดออกมาให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ดูความเหนียวเขาค่ะ เหนียวเข้มข้นมากๆเลยค่ะ สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ ขายง่ายกำไรงามค่ะ ใครจะทำทานที่บ้านก็ได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ดูความเหนียวของเขานะคะ ผงชาเหนียวที่เรา เอ่อ ตีเสร็จแล้วนี่นะคะ สามารถเก็บได้ในตู้เย็น หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อิ๋วจะมาเสิร์ฟใส่แก้วกันค่ะ ก่อนเสิร์ฟใส่แก้วนะคะ เราก็จะมาแต่งขอบแก้วด้วย นมเหนียวเผือกหอมนะคะ หรือชาเหนียวเผือกหอมค่ะ จากชาเหนียวหวานใจนั่นเองค่ะ ก็ราดลงไปรอบๆด้านในเลยนะคะ ด้านในแก้วแบบนี้ค่ะ ให้เขาเป็นลวดลายค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะไปเติมน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งมาเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆใส่ไข่มุกลงไปด้วยนะคะ ก็ใช้นมสดราดลงไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แต่วันนี้พี่อิ๋วไม่ได้ใส่ไข่มุกนะคะ ก็จะราดนมสดลงไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ใส่นมสดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโปะด้านบนนะคะ ท็อปด้วยนมเหนียวเผือกหอมอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ยืดๆเหนียวๆนะคะ หอมกลิ่นเผือกหอมมากๆค่ะ เด็กชอบมากเลยนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็กำไรงามแน่นอนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พี่อิ๋วก็จะตกแต่งขอบ เอ่อ ฝาแก้วด้วยนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แค่นี้เอง ทำง่ายมากเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูนมเหนียวเผือกหอมนะคะ ผงชาเหนียวเผือกหอมนะคะ วันนี้มาจากเพจชาเหนียวหวานใจเพจหลักนะคะ เพจนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้มาลองทำทานหรือทำขายนะคะ สามารถสั่งไปได้นะคะ ที่เพจชาเหนียวหวานใจเพจหลักค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเสิร์ฟใส่แก้วใส่นมใส่น้ำแข็งไปแล้วนะคะ เขาก็ยังมีความเหนียวอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก่อนทานนะคะ เพื่อนๆก็คนผสมให้เขาเข้ากันกับนมสดนะคะ จะได้เพิ่มความอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงพี่อิ๋วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิป ไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆ สวัสดีค่ะ